ทำเป็นรู้ดีไอสัตว์มึงอย่าเสือกมึงได้ยินยังคุยสัตว์มึงอย่าเสือกหมอยมึงเกินเล็มยังไอสัตว์มึงอย่าเสือกเสียวใส่เสื้อมึงเดินเต็มเลยไอสัตว์มึงอย่าเสือกพวกกูฮิปฮอปเว้ยไอสัตว์มึงอย่าเสือกมึงจะก๊อปก็ก๊อปไปไอสัตว์มึงอย่าเสือกและเพราะคำมึงไม่ประกาศสิทธิ์ไอสัตว์มึงอย่าเสือกหากมันยังไม่ซึมในเสี้ยวของโสตประสาทมึงอย่าเสือก ไอ้โย่ท่านผู้ฟังครับเรามีเฮียในกลไกและเฮียแบบเฮียนั่นบังเอิญว่ามันเป็นคนไทยไม่ได้ลอกทั้งโคตรเงาก็มีทั้งป่าและปนไปถ้าหากอาเฮียอากูไม่สนไอตัวผมเองก็จนใจอ้อเอาซะรู้ว่าแม่งเป็นคนประเทศใดเก่งแต่เสือกไม่รู้จักสร้างแม่งนี่แหละประเทศไทยเอาหมดเลยเรื่องเฮียที่ดูเป็นเพศภัยทำไมไม่รู้จักเฮียให้เป็นประเภทประเภทไปฮะตักกะโง่ๆเพลงดีแค่วัดยอดวิวด่ากูกันให้ตายทำได้สุดท้ายแค่ยอดปลิวก็เพลงคนอื่นแถวบ้านไม่เรียกว่าชอบชิลแค่อีกหนึ่งในไม้ประดับที่โดนกูนับเป็นยอดคิวเปลี่ยนไม้ยังไงก็ยังไม่เข้าทางกินไม่มีใครอยากรู้เดาสิ่งที่มึงเฝ้าตามปีนคงคิดว่ามึงเป็นคิงมาเฝ้าตามควีนและกูจะเตะให้เต็มเบ้าอย่าพลาดมาเข้าทางตีนทำเป็นรู้ดีไอสัตว์มึงอย่าเสือกมึงได้ยินยังคุยสัตว์มึงอย่าเสือกหมอยมึงเกินเล็มยังไอสัตว์มึงอย่าเสือกเสียวใส่เสื้อมึงเดินเต็มเลยไอสัตว์มึงอย่าเสือกพวกกูฮิปฮอปเว้ยไอสัตว์มึงอย่าเสือกมึงจะก๊อปก็ก๊อปไปไอสัตว์มึงอย่าเสือกและเพราะคำมึงไม่ประกาศสิทธิ์ไอสัตว์มึงอย่าเสือกหากมันยังไม่ซึมในเสี้ยวของโสตประสาทมึงอย่าเสือกไอ้เย้า ที่นี่ยิ้มสยามแต่ลิขสิทธิ์มันดูสยดสยองขายได้เยอะแยะแต่ไม่สำนึกยังเสือกกล้าฉลองก็เพลงชาวบ้านสนุกสนานดูไม่น่าสนองถ้ามีความคิดแค่นั้นเขาเรียกสมันนะเขาไม่เรียกสมองคุย
ให้ผมส่งที่ใครครับ
เหี้ย รู้มือไอ้ควาย
ที่ผมส่งที่ใครครับ
ได้แค่นี้แหละเหี้ย